วันนี้อุปกรณ์เรามีแบบนี้ ใครรู้มั่งว่าจะทำอะไรกินกันดี ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ก่อนอื่นเลย เราต้องต้มไข่ไดโนเสาร์ก่อน
Okay. Yeah.
ต้มหมดเลย น้ำน้อยไปหน่อย ไม่ท่วมไข่ แช่แดม เทม น้ำเดือดได้สองนาทีแล้วจ้า พอแล้วปิดไฟได้
เลิศค่ะ
รอเย็นแล้วเจอกันนะจ๊ะ ยังไม่เย็น แต่มีคนหิว โอ้ ร้อน แช่น้ำเย็นก่อน ปิ้นเอาถ้วยเล็กๆมาใบหนึ่งเอาไว้ลูกแตกเอาไว้กินเล่นได้ ถ้วยน้ำจิ้มอ่ะ ปอกไม่สวยแล้วก็แยกไว้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วมีคนช่วย อยากกินเร็วก็ต้องช่วยกัน
ส่วนปิ่นไม่อยากกิน
ปิ่นไม่อยากกินปิ่นก็เลยไม่ช่วย
แต่
เข้าปากไปเลย อืมลงถังขยะไปเลยไม่เอาแล้ว
อืมอืม
เราอยู่อยู่ที่พื้นเราเอาไปล้างเอาไปล้าง
กินนะกินนะ
ปอกไปกินไป ใครไม่ปอกไม่ต้องกิน
อย่า เพราะไม่ใช่กันปอก ใครปอกจีบแต่ลูกก็กินตามนั้น ถ้าเป็นไม่ได้ปอกอะไรก็ไม่ต้องกิน
อุปกรณ์พร้อมจ้า เปิดไฟเลย ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะ น้ำมันเยอะหน่อยนะ มือจุ่มน้ำ ห่อไข่แล้วก็ป้าย ป้ายรอบๆ ให้น้ำมันร้อนๆก่อน บีบๆหน่อยนะ จะได้อยู่ น้ำมันเริ่มร้อนละ
เลิศค่ะ
ได้แล้ว เกี๊ยวห่อไข่ไดโนเสาร์ของเรา น้ำจิ้ม ลองจิ้มดู นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ลองชิมดูส
เลิศิค่ะ
เกี๊ยวห่อไข่ไดโนเสาร์ เฮียชิมไหม
กินไปแล้ว
ไข่นก ไข่นก ไข่นกหลุด อ๋อ ไข่นกที่ไหน ไข่ไดโนเสาร์ อืม อร่อย อันนี้ไข่หลุด เอาไหมเฮีย อืม มา อืม อันนี้เกี๊ยวไม่มีไข่ ไข่หลุด ไหม้ไปหน่อย <laughs> แต่อร่อยเหมือนกัน ไม่ขม ไม่ขม
แล้วให้แม่ให้หนูเกิดอันนี้เกิดเนี่ย มันมันกรอบ
อืม
มันกรอบ
อร่อย อร่อย ทำเองง่ายๆ ไข่นกซื้อมา ถุงละสี่สิบห้าบาท เกี๊ยวยี่สิบบาท เป็นหกสิบห้าบาท ได้ตั้งเยอะนะ ซื้อเอาเกี๊ยว เอ้ย ซื้อเอาอย่างงี้ไม้ละ ไม้ละสิบบาทมีสามชิ้นปะ อร่อย